สวัสดีค่ะแฟนบอลทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้วันนี้มาแนะนำบอลคู่ไนเมเกนพบกับวาวายแข่งเวลา หกโมงสิบห้า เจ้าถิ่นไนเมเกนนะคะฟอร์มห้านัดหลังสุดในลีกชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้ไปสองโดยเกมนัดล่าสุดในลีกนะคะบุกไปเอาชนะครัมบูมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้พวกเขานะคะปลดล็อกเก็บชัยชนะได้สำเร็จหลังไร้ชัยในลีกติดต่อกันสิบเกมส่วนทางด้านทีมเยือนวาวายนะคะฟอร์มห้านัดหลังสุดในลีกชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองโดยเกมนัดล่าสุดในลีกเปิดบ้านเอาชนะให้กับอัดมามาได้สามประตูต่อหนึ่งเรทราคาเปิดออกมาให้ไนเมเกนเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกถึงแม้ว่าจะได้ลงเล่นในทีมของตัวเองก็จริงสำหรับไนเมเกนแต่ฟอร์มโดยรวมของพวกเขานะคะยังดูไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่หลังจากพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้แค่เพียงเกมเดียวเท่านั้นจาก สิบเอ็ด เกมท้ายวันนี้นะคะมาเจอกับวาวายที่ดูแล้วผลงานก็ไม่ได้ย่ำแย่อะไรมากนักเชื่อว่าน่าจะสู้ได้แนะนำเชียร์ทีมเยือนวาวายดีกว่านะคะพี่ๆดูแล้วน่าจะมีแต้มติดไม้ติดมือกลับออกไปช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้ฟันธงรองวาวายได้เฮแน่นอนนะจ๊ะ